ไม่มีใครรู้แต่ตัวเองรู้ไง
คำพูดของบ๊อบอะโคตรทำร้ายความรู้สึกเลยอะ
แล้วคำพูดของยูไม่ทำลายความรู้สึกบ๊อบเหรอที่อายุบอกว่าไม่สำคัญมากพอ
เฮ้ยโทษครับ
พี่อะไรเอา
เฮ้ยใจเย็นนะไอ้ง่ายเราต้องไปทะเลาะกันอีกครับ
พี่ล้อเล่นโน
ผมเหลือบเห็นฮะคุณ Bun Reuang เมื่อกี้ฮะ
อันนี้มา
เห็นทะเบียนโผล่มาครับอย่างที่บอกว่า
คิดถึงภูเขาไหมพี่ทันเดอร์
แค่คนเดียวฮะผมขอเปิดทะเบียนเบอร์วัดเลขหนึ่ง
พี่ทันเดอร์ไปไหนเนี่ย
วัด
ไม่รู้อ่ะฮัลโหลพี่เดอร์อยู่ปะเนี่ย
จิม500,000
จิม500,000นะฮะ
เลยเหรอครับเนี่ย
คิดถึงภูเขาไหม
โยชิ
จะย้ายเมืองวะเนี่ย พี่อ่ะ
เอ้ย
ย้ายไปไหน
เออเนี่ยคนที่เขาจะย้ายเมืองแล้วเนี่ยน้องพี่ใช่
ยูบอกเหรอ
ใช่ใช่
ว่าไงฮะคุณอ้วนว่าไง
อ้วน1.8 ล้านครับ
อ้วน1.8 ล้านครั้งที่หนึ่งฮะ
ว่าไงฮะเพิ่มมูลค่าในตัวรถด้วยนะ
เสียงพี่บิลลี่ดังมานี่มานี่ว่าไงนะพี่ทันเดอร์ว่าไงนะครับ
ไอจะย้ายเมืองเหรอ
จิม2 ล้าน
ฮะ
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันได้ไหม
เอ้าแล้วผมรู้ไม่ได้เหรอ
ฮะก็ได้ก็รู้ได้ทำไมหรอก็ปกติก็ไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วก็ไม่คิดว่าจะอยากรู้ไง
มันก็ถามเฉยๆไงอยากรู้ไม่ได้เหรอ
อืมได้อยากรู้ได้ถามมาเดี๋ยวตอบ
เอาก็อยากรู้ก็ถามเนี่ย
สู้เท่าที่ไหวแล้วนะ
ตอบมาก่อนว่าโดนผีเข้าหรือเปล่า
ไม่โดนนะ
หมอแจ็คทำของใส่หรือเปล่า
ไม่ใช่นะ
สรุปคิดถึงพี่ไหม
คิดถึงครับพี่คุยกับผมกับบิวลาเขียวดิ
แล้วคิดถึงอายุไหม
มึงดีกับพวกพี่หลงหรือยัง
คิดถึงทุกคนครับ
โอ้โห น้ำไม่ปล่อยให้ผมหน่อยอะ
มันเล่นลิ้นมันเล่นลิ้น
ไม่ละเองคุยกับพวกพี่หลงพี่บังหรือยัง
ยังไม่เจอเลย
มึงเลิกกวนประสาทเขาหรือยังล่ะ
เลิกแล้ว
คิดได้หรือยัง
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกอันนี้ข้อนี้ตอบอันไหนดี
ทำไมเกิดอะไรขึ้นนะ
มึงไม่ได้กลับไปอ่ะ
ไม่เป็นไรกระดาษอื่นก็มีความสุขดี
แล้วอยู่กับเพื่อนกับพี่มันไม่มีความสุขหรอ
มันเรื่องมันเกิดไปแล้วทำไงได้อะ
ก็แค่คิดได้แล้วไปขอโทษมันไม่ยากเลยบอส
3.5 ล้าน
ประมูลทำของตัวเองเนี่ยนะ
รอคิดได้ก่อนแล้วกันตอนยังคิดไม่ได้
โอเคคิดได้ค่อยทำก็ได้
ชอบให้มันนับ
สรุปคุยไม่ตอบคำถามผมเลยที่ผมพิมพ์ไป
เรื่องไหนอะไหนอะไหนที่ถามอะ
เรื่องย้ายเมืองไง
ก็บอกไปแล้วเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันก็ใช่จะไป
ก็คือไม่
แล้วบอกได้ไหม ว่าเป็นอะไร ไม่ได้ผีเข้าแล้วเป็นอะไรอะครับ
ออกไปแล้วแค่แบบ เขาเรียกว่าอะไรก็เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมันก็รวมๆกันแหละจนมันแบบ ไม่อยากพูดแล้วไงเบื่อ แค่นั้น ไม่ว่าจะเรื่องอะไรตั้งแต่เริ่มต้นเลยที่มันเกิดเรื่องทุกอย่าง
เรื่องอะไรอะ
อ้าวเคยเกิดเรื่องอะไรบ้างอะ
จำไม่ได้ที่จำได้ก็ดีๆทั้งนั้นนะคะ
จำไม่ได้จริงอะ
เรื่องเงิน500,000นะ
ใช่แล้วก็เรื่องนั้นด้วยตอนที่เขาเรียนอีซี่ก็มันไม่อยากให้มันมีปัญหาไงก็เลย ไม่ต้องคุยกันดีกว่าถูกไหมเป็นเพื่อนกันดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันมีปัญหาไง
ให้มันไปใส่คันไหน ไปใส่คันไหน โอ้
มีปัญหายังไงอะ
ก็ปัญหาทั้งหมดอะก็อารมณ์เหมือนแบบมีปัญหาก็คือผมเข้ามาแบบไม่ได้ซี่ก็ต้องไปง้อทั้งนั้นที่ผม ไม่ค่อยง้อคนอยู่แล้วแต่ผมจะมาเล่น easy ของผมไงประมาณนั้น
ก็ง้ออยู่ได้ไหมอะ
ไม่เกี่ยวกับง้ออยู่ได้ไหมหรือไม่ได้ง้อใครก็ไม่ทางนั้นแหละ
โยชิ2.2 ล้านครับ
อือฮึ
เพียงได้ถ้าผมจะเปลี่ยนนามสกุลต้องไปที่ไหน
ให้ไปส่งเปล่า
ได้แต่ยังไม่ไปตอนนี้นะเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
ดาวสีขาว
ดาวสีขาว อยู่ที่ไหนวะ
ในแมปเห็นไหม
ในแมปไหนวะ
ไอ้ดาวเลขสีขาวเนี่ย
อ๋อเจอแล้ว เสียเท่าไหร่
แล้วพี่ไปบอกบอสทำไมหนูจะพาไป โอ้โหโคตรเบื่อเลยว่ะพี่ก็ว่า ขอสัก
2.6 ล้านครับโยชิ
ไอ้ก็ไม่มีรถกลับก็ไปกับบ๊อบซี่ไม่เห็นเป็นไรเลย
แป๊บกินข้าวก่อน27ครับ
แต่ว่าถ้าไปเมืองนู้นก็ขอให้มีความสุขนะครับขอให้เจอคนที่ดี ขอให้เจอคนเท่ๆ แล้วพี่ฮันเดอร์ไม่ไปเหรอหรือว่าพี่อยู่นี่ต่อ
พี่อยู่นี่ครับ
ครับพี่นี่ก็ดีเนาะจะย้ายไปทำไมเนาะพี่ฮันเดอร์เนาะ
ใช่ครับ
ไม่อยากให้ย้ายก็บอกสิคะไม่เห็นต้องพูดแบบนี้เลย
พี่อะไม่อยากให้ย้าย
ใช่พี่ไม่อยากให้ย้ายแต่ว่าผมไม่ได้พูดนะ
ฟอร์มหมาแก่จริงนะมึง
สรุป พูดหมดแล้วใช่ไหม คือมีอะไรติดอยู่หรือเปล่า
ไม่มีนะ
คืออายุรู้ว่าบ๊อบเป็นคนไม่ค่อยพูดอ่ะ
ไม่มีนะอุ้ยมีจุด10ว่ะต้องไปขายก่อนว่ะ
สักทีเหอะ ถ้าไม่พูดอ่ะอายุก็ไม่รู้จริงๆนะ
ก็พูดไปหมดแล้วไม่มีอะไรติดทางนั้นพูดไปหมดแล้วพูดไปหมดแล้วพูดไป
จำที่เค ยบอกตอนแรกได้ไหม
ไม่อยากให้ไปก็พูดออกมาปากมึงอมอะไรไว้อมขี้หรือ
หมดแล้วพูดไปหมดแล้ว อ๋อเรื่อง เรื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าไง
เรื่องนั้น
เรื่องของเราอ่ะไม่ใช่เรื่องที่ย้าย
เรื่องนั้นไม่เรื่องนั้นผมไม่รู้ครับแล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละคนเขาอยากไปเราจะไปห้ามเขาทำไมอ่ะ ถูกไหม
ก็ยังไม่ได้พูดเรื่องนั้น
บางทีเสียงบางเสียงก็มีความหมาย
ไม่ได้พูดเรื่องนั้นค่ะพูดเรื่องที่เนี่ยอยู่ๆก็เปลี่ยนไปถ้าหากว่าคือไม่เข้าใจอ่ะ
พูดไปหมดแล้วไงเหตุผลไงครับพูดไปหมดแล้วคุณไม่ฟังแล้วครับ
ไม่ฟังไม่รู้เรื่องอะคะคือผมไม่รู้เรื่องอะคะ
คุณผมพูดไปสองรอบแล้วคุณไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้จะว่ายังไงแหละ
ก็เรื่องทั้งหมดอะเรื่องอะไรบ้างอะ
เรื่องเงิน 500,000แล้วก็เรื่องที่เข้ามาเล่น
ที่แต่
easy แล้วทะเลาะกันแล้วพูดจามันออกไปมันไม่เหมือนเดิมแล้วความรู้สึกอะ
หมายถึงอายุที่พูดจาแบบนั้นออกไปใช่ไหม
หมายถึงตัวผมเองด้วยหมายถึงไม่ได้หมายถึงแค่คุณคนเดียวหมายถึงตัวผมเองด้วยไง
ก็แปลว่าที่ตอนนั้นพูดก็คือไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
อ่ะผมจะบอกอะไรก็ได้ตอนนั้นอะที่ผมมาง้ออะ ความจริงแล้วอะ
อืม
ผมอะพูดกับภูเขาเล่นๆว่าถ้าเกิดผมเล่น easy ได้1 ล้านอะเดี๋ยวผมจะไปง้อเพราะว่าภูเขามันมาคุยกับผมว่าให้ไปง้อว่ามันไม่ใช่ให้ไปง้อมันถามอะแต่ผมบอกว่าถ้าเกิดกูเล่น easy ได้1 ล้านอะเดี๋ยวกูจะไปง้ออยู่ก็แค่นั้นแหละที่ผมไปง้อ
อืมคือไม่ได้อยากจะง้อจริงๆใช่ไหม
ผมก็แค่ทำ ตามคำที่ผมพูดกับเพื่อนไว้อะ
ก็คือความรู้สึกจริงๆคือไม่ได้อยากจะง้อใช่ไหม
ก็ ประมาณนั้นเพราะว่าเรื่องจริงๆเรื่องของเรามันจบไปแล้วเพราะว่าเราทะเลาะกันแล้ว มันควรจบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ว่ามันดันฟุกได้ไง มันเหลือแค่50,000สุดท้ายแล้วอะแต่มันไปล้านหนึ่งได้ไงผมก็ไม่เข้าใจ
ดีแล้วที่พูดตรงๆอายุมันจะได้ไม่ต้องไปคิดเอง อันนี้คือบ๊อบก็ขอโทษแล้วก็อยากไปเป็นเพื่อนกันที่ดีอยากเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันถูกไหม
ครับก็เป็นเพื่อนผมก็เคยพูดไปแล้วว่าเป็นเพื่อนกัน
เพราะว่าได้ easy ล้านหนึ่งก็เลยกลับมาง้อใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วจะมาเล่นกับความรู้สึกกันทำไม
ผมไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วผมไม่ได้ตั้งใจผมก็คิดว่ามันจะหมดไปแล้วมันเหลือ50,000สุดท้ายแล้วมันได้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น
แล้วตอนเล่น easy เล่นกับใครอะ
เล่นคนเดียวจริงๆผมไม่ต้องทำตามคำพูดก็ได้แต่ผมรักษาคำพูดเนี้ยผมพูดแล้วผมต้องทำ
ก๊อต2 ล้านครับ
คือ ตอนเล่นก็เล่นคนเดียวไม่มีใครรู้หรอกว่าบ๊อบได้หรือเสียใช่ไหม
ใช่แต่ผมทำตามคำพูดไง ไม่มีใครรู้แต่ตัวเองรู้ไง
คำพูดของบ๊อบอะโคตรทำร้ายความรู้สึกเลยอะ
แล้วคำพูดของยูไม่ทำลายความรู้สึกบอมเหรอที่อายุบอกว่า ไม่สำคัญมากพอ
ก็เลยเอาคืนด้วยการทำแบบนี้ใช่ไหม
ผมก็บอกคนไปแล้วผมไม่ได้เอาคืนผมก็พูดไปงั้นกับภูเขาแล้วมันเกิดขึ้นจริงไง
ก็ไม่ต้องทำก็ได้ภูเขาเขาก็ไม่รู้ว่าบ๊อบได้หรือเสีย
แล้ว สุดท้ายแล้วตัวผมเองรู้ดีไงผมไม่ได้อยากโกหกตัวเองไงโกหกใครก็ได้แต่โกหกตัวเองไม่ได้หรอกนะผมเลยต้องทำ
ไม่อยากโกหกตัวเองแต่ที่ทำอยู่อะกำลังโกหกความรู้สึกตัวเองอยู่อะ ไม่รู้เหรอ
ผมไม่ได้โกหกความรู้สึกตัวเองนะผมก็ทำตามคำพูดสุดท้ายความรู้สึกผมมันจะเป็นยังไงคำพูดมันก็สำคัญอยู่ดีอะ
แต่การกระทำมันสำคัญกว่านะบ๊อบ
ไม่ได้รู้สึกอยากจะง้อแต่มาง้อเพราะว่าได้เงินล้านหนึ่ง อืมเข้าใจละมันจริงๆมันจบตั้งแต่วันนั้นละแต่ได้เงินล้านหนึ่งก็เลยมาง้อ
เรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดอะผมก็ขอโทษแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับ
เรื่อง
เรื่องทั้งหมดไงที่มันเกิดขึ้นอะ
เรื่อง
เรื่องที่ผมผิดในส่วนที่ผมผิดผมก็ขอโทษครับ หรือคุณจะเอายังไงต่อจะไม่เป็นเพื่อนกับผมหรือว่ายังไงก็แล้วแต่คุณครับผมรับได้เพราะว่าผมเลือกเอง ผมผิดเองบางเรื่อง
พี่มาบอกเรา เดี๋ยวก็โดนกันหน้าให้เลย
อายุก็ขอโทษที่วันนั้นพูดว่ารู้สึกไม่สำคัญ
อะไรนะ ที่จะพิมพ์
แต่ตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกจริงๆก็เลยพิมพ์ไปแบบนั้น
ครับช่างมันนะครับ ตอนนี้ก็ขอให้โชคดีครับ
อือฮึ
แม่สีชมพูอะไรสัตว์เอ้ย
ไม่มีอะไรแล้วไปเหอะ เข้าใจทุกอย่างแล้ว
ครับขอโทษนะครับเจอกัน กุดลัก
คุณรักอะไร
ตี2.5 ล้านครั้งที่สามครับ เปตี2.5 ล้านครั้งที่สี่มีใครจะสู้ไหมสี่แล้วนะ
พี่ทำอะไรอะพี่เปตี
เปตี2.5 ล้านครั้งที่ห้าครับ ปิดไปด้วยเป
ครับ
ซื้อทะเบียน
ตีนะครับ
ทะเบียน
รถเหรอ
2.5 ล้านนะครับ
ใช่ใช่
วอต777นะครับ
ไม่น่าซื้อเลยเปลืองเงิน
777 ครับคุณชักกี้อยู่ไหมฮะ
คุณโทนี่ฮะ
Everything you know is in your mind.